อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ กับตัว Toyota Corolla Cross Minor Change ค่ะ อึ๊บมาเดี๋ยวพาทุกท่านมารับชมกันค่ะ นี่ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ค่ะ แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันค่ะ กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเอง เป็นตัวไฮบริดนะ อึ๊บ นี่ โอ้โห เครื่องยนต์หน้าตาห้องเครื่องยนต์ขนาดใหญ่มากเลย จริงก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมนี่ในตัว Toyota Corolla Cross เนาะ นี่ตัวนี้ค่ะ แต่รอบนี้มีสัญลักษณ์ที่เป็นสีดำมานะ กับตัวเครื่องยนต์ค่ะ ในส่วนของขุมพลังที่ให้มาค่ะ จะเป็นเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรไฮบริด เครื่องยนต์รหัส สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี ค่ะ เบนซิน สี่ สูบ ดี โอ เอช สี่สิบหก วาล์ว หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี วี วี ที ไอ ค่ะ กระบอกสูบคูณ ระยะช่วงชัก แปดสิบจุดห้า คูณ แปดสิบแปดจุดสาม มิลลิเมตร จุดระเบิดแบบ Atkinson Circle ค่ะ กำลังอัด สิบสามจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง กำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor ค่ะ แรงดันไฟฟ้าค่ะ หกร้อย โวลต์ ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร แบตเตอรี่แบบนิกเกิล เมทัลไฮไดรด์ค่ะ แรงดันไฟฟ้า สองร้อยหนึ่งจุดหก โวลต์ ยี่สิบแปด โมดูล หกจุดห้า เอ เอช ค่ะ พละกำลังรวมสูงสุดทั้งระบบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับน้ำมันสูงสุด แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ค่ะ นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะ ถ้าทำงานร่วมกัน ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันได้เลยนะ นี่กับ Toyota Corolla Cross เอช อี วี Premium ค่ะ คันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่พัน บาทค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามารับชมค่ะ ตอนนี้รถมาจอดที่ Toyota เอส วี ไอ สาขาราชพฤกษ์เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกับทางโชว์รูมด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชม แล้วก็มาตามคำขอของ เอฟ ซี ช่องอาจิ New Car Family ด้วยว่าอยากจะให้พามารับชม ในรุ่นนี้ย้ำอีกทีว่าเป็น เอช อี วี Premium ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ